พลอยเองนะคะพลอยวรางคนางค่ะ ทุกคนเคยเป็นไหมคะ ยิ่งเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีอะมันจะมีช็อตอาหารใช่ไหมทุกคน คือแบบมันน่ากินมากแล้วก็อยากทำนะตอนนั้นเลยเนี่ย มีเมนูหนึ่งนะคะ ที่พลอยอยากจะทำมากๆ แล้วก็อยากกินมากๆด้วย นั่นก็คือตีนไก่ผัดซอสเกาหลีค่ะทุกคน เพราะว่าพลอยเนี่ยดูซีรีส์เกาหลีใช่ไหมแล้วนางเอกอะคือเขากินตีนไก่ แล้วเขาดูสวยสวยยังไงไม่รู้ว่าทุกคน คือสวยมากอะตัดภาพมาที่พลอยเวลากินตีนไก่คือ จะต้องมุดหน้าหนีหรือคายกระดูกออก มันไม่ใช่อะทุกคนพลอยก็เลยจะมาสอบถามปรึกษานะคะโอปป้าเอียนแล้วก็โอปป้าแซกนะคะ ให้ช่วยสอนทำเมนูไก่ผัดซอสเกาหลีให้พลอยด้วยนะคะสลังเฮโอปป้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ สนับสนุนโดยด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว โรงพยาบาลบางประกอบ 9 อินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลในเครือบางประกอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับ ผมและเชฟเอียนมาแล้วครับ กับรายการ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
<laughs> สวัสดีครับพี่แซ
สวัสดีครับเชฟ
ค
เป็นไงบ้างครับ
ก็ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมแล้วพี่แซคครับ
เต็มที่ครับป้องกันโควิด
อ้าวโห
-19 เหมือนเชฟเลย
แน่นอนครับพี่
เรายังทำอาหารแล้วก็เรายังทำให้ผู้ชมนะครับ
อืม
ร่วมเห็นวิธีว่าการป้องกันโควิด -19 นั้นที่ดีทำอย่างไรเนาะ
ครับ
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
พี่แซคครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาหยุดอยู่บ้านนะครับ
ครับ
work from home นะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติเราก็
ดูรายการ The Big Kitchen ด้วย
ใช่มาดูแล้วก็แบบว่าเราสามารถที่จะแบบเอาอาหารที่ผมทำเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะไปทำได้ที่บ้านนะครับไปดัดแปลงนะครับเปลี่ยนแบบอาจจะเป็นแบบโปรตีนหรือว่าพวกตัวเนื้อสัตว์ต่างๆใหม่ก็ได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่าอยู่บ้านทำได้ง่ายเลยครับ
แล้วรับรองว่าทุกเมนูไม่เคยมีที่ไหนในโลก
แน่นอนครับผม
ครับ
แล้วก็วันนี้ครับผมพาน้องสาวสวยมาเยือนรายการเราครับพี่
เป็นสาวสวยแล้วเหรอครับเชฟ
<laughs> จากโรงเรียนหกฉากครับจารย์
หกฉากครับจารย์ นี่มาหมดโรงเรียนหรือยังครับเนี่ย
<laughs> ยังครับยังมีอยู่
เหรอยังมีอีกเหรอครับ มาได้อีกเรื่อยๆเลยนะโรงเรียนเนี้ย
<laughs> โอ้แต่ตัวนี้ น้องเขานี่แบบว่าน่ารักมาก
อ๋องั้นก็หาในรายการอีกแล้ว
ใช่ครับ
งั้นเขาคือใครครับไปดูเลยครับ
และหนูก็ยังเป็นติ่งทั้งเชฟเอียนแล้วก็พี่แซคด้วยนะ
เหรอครับ
อืม
ทีวีสาม
อ้าว
นี่เนี่ยอยากให้โอ้โหผมเห็นขิงทีไรนึกถึงพี่ทุกทีเลยสับ
ตาไปไหมคะ
ใช่ครับอันนี้สับเหมือนกันให้เป็ดกิน พี่แซคครับเราใช้ช้อนโต๊ะเดียวครับพี่
นะ ครับ จริงเหรอครับเชฟ อย่างนี้สิหาแน่ๆครับเชฟโอ้โหน้องพลอยมาเยือนเนี่ย
อืมนี่ ถูกใจพี่โอ้โหตบโจ๊ะเลยอืม
ถูกใจ เดี๋ยวตามดูนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้นะครับพวกเราเชฟเอียนผมแล้วก็น้องพลอย
ครับ
รวมทั้งทีมงาน The Big Kitchen ทั้งหมดนะครับได้มีการตรวจหาเชื้อโควิด
อืม
-19 อย่างละเอียดด้วยนะครับคุณผู้ชมเบื้องหลังนี้คุณผู้ชมก็อย่างเห็นในภาพแหละหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลบางประกอบ
อืม
9 International มาจัดการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้เราเลยครับในรูปแบบของ
อืม
swab นะครับหรือที่เป็นการนำก้านสำลียาวๆแหย่เข้าไปในโพรงจมูกครับนอกจากนี้ก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิพร้อมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยแล้วก็มีการสแกนไทยชนะด้วยนะ แบบนี้ครับพวกเรามั่นใจในความปลอดภัย
อืมใช่ ครับ
ในการถ่ายทำรายการ The Big Kitchen แน่นอนครับ
อืมอืม
ผู้ชมทางบ้านนะครับอยากจะตรวจหาโควิด -19 ก็ไปที่โรงพยาบาลบางประกอบ 9 International นะครับมีบริการให้ผู้ชมสามารถเข้าไปตรวจได้เลยนะครับรวมทั้งแบบ Drive Thru ด้วย
อืม
ตรวจได้ทุกโรงพยาบาลในเครือบางประกอบและปิยเวชเลยครับ
อืมโอ้โหเข้มข้นอย่างนี้มาทำอาหารอร่อยๆกินกันแบบสบายใจเลยครับ
สบายใจแน่นอนครับ
ครับ
ไปพบกับเธอเลยครับน้องพลอยวรางคนางครับ
โอ้ こんにちはค่ะこんにちはนะคะ こんにちはค่
คอนนิจิวะเลยเหรอครับ
สวัสดีค
ะ
คุณมาชุดเกาหลีนะ
รับ
แฮ่หนูหยอกเล่นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันยองนะคะอันยองนะคะโอป้าแซกโอป้าเอียน
อ้าวเธอมาเนาะเกาหลีเกาหลีนะ
ใช่ค่ะเป็นติ่งเกาหลีค่ะ
โอ้แล้วก็ชอบมาก
อืม
ใช่ค่ะและหนูก็ยังเป็นติ่งทั้งเชฟเอียนแล้วก็พี่แซคด้วยนะ
อื
เหรอครับ
ใช่ค่ะไม่เชื่อใช่ไหม
ม
ไหนอ่ะ
ทีวีสาม
อ้า
สวัสดีค่ะ
ว โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับอ๋อ่แต่จริงๆเราก็นะกวาดเข้า
คะ
ครับ
มาหมดทั้งโรงเรียนของเขาแล้วล่ะ
ใช
อ่
่
หกฉากครับจารย์เนี่ยหลายคนมาหมดเลยอะขำเลยไหม
า ชอบคนตลกไหมคะ
ชอบครับ
เออ
เดี๋ยววันนี้เชฟเอาใจน้องพลอยนะดูเลยแหละ
ค่ะ
มาที่เรื่องของคุณ
ค่ะ
คุณชอบมากเลยเหรอตีนไก่
ใช่ค่ะถือว่าชอบมากๆเลยค่ะแล้วยิ่งช่วงที่แบบพลอยดูซีรี่ส์เกาหลีอะค่ะพี่แจ๊ค
อ่า อ่า
อืม
คือแบบทำไมเขาทำน่ากินน่ากินและยิ่งนางเอกซีรี่ส์เกาหลีเนี่ย
อืม
อ่า
ครับ
เวลาเขากินตีนไก่อะพี่คือแบบมันนุ่มมันละลายในปากซอสเกาหลีคือ
โอ้ชอบมาก
อืม
ชอบมากค่ะและหนู
โอ้โหพี่เลยเตรียมไว้ให้เธอเลย
อะไรคะ
นี่ นี่ไงตีนไก่นี่ไงนี่แบบนี้เลย
ซุปเปอร์
เออ
ฮะ
พี่แจ๊คแกงหนูหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำไมอะครับก็ชอบไม่ใช่เหรอ
คือ มันคนละตีนไก่ค่ะพี่หนูชอบแบบตีนไก่เกาหลีเขาไม่ใช่ซุปเปอร์ตีนไก่
เอาไม่ใช่เหรอ พี่มาจากเกาหลีเลยนะตีนไก่ตัวเนี้ย
งั้นหนูขอเก็บเอาไว้แทะหลังกล้องตอนปิดเบรกแล้วกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้ค่ะที่แบบว่าเป็นแบบของเกาหลีอะค่ะพี่ที่แบบ
ไม่ใช่แบบนี้ อ่า อ่า
นุ่มละลายในปาก
อ๋อนี่คือโจทย์ของเธอ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วเชฟเอียนจะทำยังไงดีครับ
โอ้โหโจทย์นี่ยากนะครับจริงส่วนนี้เป็นส่วนที่ดีเหมือนกันคอลลาเจนเยอะ
อ๋อเหรอครับ
อื
อ๋อถึงว่า
ม
แสดงว่าจะต้องดูเด็กแน่นอน
ถึงว่า ที่สวยและเด็กอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะ
อืม <laughs> ตีนไก่
เอาเมนูของน้องพลอยดีกว่าเชฟเอียนจะทำยังไงครับ
ค่ะ
ผมก็จะทำเป็นตีนไก่เผ็ด
อ่า อ่า
เกาหลีชีสเยิ้มครับผม
โอ้โหมีชีสด้วย
โอ้โห มันเกาหลีมันใส่ชีสด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
ต้นตำรับเกาหลีเลยใช่ไหมคะ
ต้นตำรับเกาหลีเลย
โอ้ถูกใจคุณไหมเนี่ย
โอ้ถูกใจเลยค่ะพี่แซคหนูนี่คืออยากจะมาเจอเชฟเอียนแล้วก็พี่แซคโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
อ่าเอาละครับในอย่างนี้
แม้แค่เปิดฉากมาพลอยวรางคนางก็โดนพี่แซคแกงซะแล้ว งานนี้ต้องมาลุ้นกันว่าตีนไก่เกาหลีจะถูกใจติ่งเกาหลีตัวแม่อย่างเธอได้หรือไม่ และหน้าตาของจานนี้จะอลังการแค่ไหน กลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้านะครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม กลับมาชมกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ ซึ่งวันนี้ตีนไก่ธรรมดาธรรมดาที่ใครหลายๆคนเคยลิ้มรสในแบบฉบับต้มซุปเปอร์มาจนคุ้นชินแล้ว แต่วันนี้ตีนไก่จะถูก create ใหม่ให้เป็นเมนูสูตรเด็ดในแบบเกาหลีเพื่อพิชิตฝันพลอยวรางคนาง ซึ่งตอนนี้เชฟเอียนได้เตรียมส่วนผสมทั้งหมดเอาไว้แล้ว เราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ
เราก็จะต้มขาไก่ก่อนเพราะว่าอันนี้จะใช้เวลานานที่สุดนะครับ
ค่ะ
อืม
เราจะต้มขาไก่อยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากน้ำเดือดแล้วเนี่ยก็คือเบาไฟไป
เดี๋ยวนะคะถ้าครึ่งชั่วโมงนี่จบรายการแล้วปะคะ หรือยังไงคะ
ก็ทั้งรายการเราจะต้มอย่างเดียว
อ๋อแล้วอย่างอื่นดูไม่ต้องทำแล้ว
ไม่ต้องแล้วเพราะเดี๋ยวพวกพี่กับเชฟเอียนจะเก็บกลับไปบ้าน
อ๋องั้นสวัสดีค่ะเราจะไปเลยปะคะ
พี่แซ่ครับขอซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ
สูตรหนึ่งครับผม
นี่ครับ
นะครับเพิ่มความมีรสชาติให้เขาหน่อยนึงนะครับผม
อื ม
ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะถึง3ช้อนโต๊ะได้
อ่า
ค่ะ
ปิดฝานะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยอยากให้โอ้โหผมเห็นขิงที่ไรนึกถึงพี่ทุกทีเลย
ทำไมครับ
ก็ชอบขิงครับ
อ๋อ
<laughs> มันของแหงอยู่แล้วอ่ะพลอย
ในรายการนี้แบบชอบขิง
อยู่กับเชฟเอียนมา3 ปี
อืม
ทำเนี่ยแหละถนัดที่สุดขิงอย่าง
ขิงอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่
เดียว
โอ้โห3 ปีแล้วหนูล่ะคะมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
นี่เลยครับผม นะครับเราก็จะให้ต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยเราจะไว้โรยนะครับแล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าเราจะไว้โรยแต่คนนี้อยากจะให้น้องพลอยนะครับช่วยหั่นบางๆครับผมช้าๆได้ไม่เป็นไร
ค่ะ เป็นบุญตาหนูมากเลยค่ะพี่คะ
อืม
ต่อด้วยนี่เลยพริกชี้ฟ้าเหมือนกันนะครับเราจะใช้แล้วเพื่อที่จะนำมาโรย
อ่า
สีเขียวนี่ระวังจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเอาได้นะคะ
เสร็จแล้วก็มี ตัวนี้ก็จะใช้ไว้สำหรับคลุกแล้วก็โรยด้วยเหมือนกัน จากนั้นเสร็จแล้วเราก็เฉือนนะครับ ช่วงระหว่างที่รอนะครับเราก็จะมาเตรียมเครื่องตัวนี้ก็จะมีกระเทียมนะครับแล้วก็ขิงเราจะทำไปคู่กันนะครับพี่แซกเราจะเอาตัวนี้ไปผัดคั่วน้ำมันก่อนนะครับเพื่อต้องการที่จะเอามาผสมกับตีนไก่ที่สุกแล้วนะครับ
อ่า อืม
อันนี้สับ
หนาไปไหมคะ
ใช่ครับอันนี้สับเหมือนกับให้เป็ดกิน <laughs> นี่เรากินเองนะครับ
โอ้โหนี่เชฟเอียนถนอมน้ำใจแขกที่สุดแล้วนะครับเนี่ย
จริงเหรอคะโอ้โห
อ่า
พี่แซคครับเดี๋ยวฝาก สับขิงเป็นแบบว่าละเอียดแบบนี้ได้ไหมครับผมแบบกระเทียมครับผมเดี๋ยวเราจะผสมแล้วเอานำไปผัดด้วยกัน
อ๋อ
ออดิชั่นนะคะพี่
ได้ครับเชฟ
เราดิชิ
รอบออดิชั่นนะคะ
แล้วก็ผมก็จะคั่วงานะครับ จะได้เอาน้ำนะครับ แช่งาไว้ก่อน
อืม
นี่ก็จะใส่งานะครับเข้าไปในกระทะนะครับ
ป้าคะ เขินจังเลยโอ้
พี่อันนี้มีอันใหม่ไหมครับ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โห ต้องเปลี่ยนอะไรเลยเหรอคะ
มันชิ้นมันใหญ่กันไปหน่อยนึงอะครับเพราะว่ามันพอมันใหญ่ไปแล้วมันแบบว่ามันกินแล้วมันอาจจะเหม็นเขียวนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้เราทิ้งแล้วก็เดี๋ยวหั่นใหม่ครับ
ไม่เป็นไร โอ้โหพี่แซคนี่สุดยอดเลย
มา
ใช่ไหมโอ้
ค่ะ
พี่แซคครับเราใช้ช้อนโต๊ะเดียวครับพี่
ไหม ครับ จริงเหรอครับเชฟ
ที่เหลือนะจะต้องเอาไปให้เป็ดกินอีก
โหมันตัวเดียวกับของพลอยไหมเนี่ยฮะใช่ตัวเดียวกันป่ะ
น่าจะใช่นะคะพี่
อ๋อตัวเดียวกันเนาะอ่า
แล้วหม้ออีกหม้อหนึ่งนี่ทำอะไรอะคะเชฟ
โอเค เดี๋ยวเราจะผัดขิงกับกระเทียมนะครับเพื่อต้องการที่จะเอาซอสเนี่ยตัวนี้เนี่ยมาเคลือบ
อ๋
ตีนไก่ของเรานะครับ
อืม
อ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะนำเข้าใส่เตาอบเพื่อต้องการที่จะให้แบบว่าชีสเยอะ
อ๋อ
นะครับ
โอ
อ๋อมันมีขั้น้ตอนของมันนะ
อ
ครับผม
อ่า
ืม
ต่อนะครับใส่น้ำมัน ฟอยล์นะครับใช้มีดแล้วก็
ค่ะ
ตักแบบนี้
ได้
แล้วก็ทิ้งลงในนี้ได้เลยครับ
หมดนี่เลยเหรอคะ
หมดเลยครับ
อืมกระเทียมสับ
กระเทียมนะคะ
ครับลงนี่เลยแล้วก็ขิง
นะครับ
ดีครับ
อ่ะมันไม่ร้อนก็ยังได้อยู่ขิงนี่ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับผม ครับผม
อ่า
นะครับเราก็คั่วนะครับให้มีกลิ่นหอม
อืม
ตอนนี้ก็อยากจะให้ช่วยนะครับใช้ขูดชีส
อ่า
นะ
ด้านไหนดีครับ
เราก็จะใช้ฝั่งด้านใหญ่นะครับผมแล้วก็
อ่า
จับ มาขูดนี้ครับผมแล้วก็เราก็จะได้
อ่ะ
เป็นชิ้นๆแบบนี้
อื
ครับ
ม
ลองไหมครับน้องพลอยลองไหม ระวังมือระวังมือนะครับระวังมือ
ลองก็ได้ค่ะ
นะครับผมต่อ
อ่
อย่างนี้
ผมก็จะ
า
เลยเหรอคะ
ใช้
อ๋อใช่
น้ำตาลมะพร้าวนะครับ
ถูกครับถูก
มี ซอสพริกเกาหลีนะครับโคชูจัง
แต่ระวังมือมัน ซอสเกาหลีครับ
พลอยนะครับมาช่วยเชฟตรงนี้ก็ได้ครับอยากจะให้อันนี้ร้อนนะครับ
อ๋อค่ะ
เราจับ แล้วก็คนให้เข้าด้วยกัน
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ เราก็จะใส่อันนี้เป็นพริกเกาหลี
ค่ะ
นะครับ
ไปหมดเลยเหรอคะเนี่ย
หมดเลยครับ จริงๆพริกเกาหลีก็ไม่เผ็ดเหมือนกัน
ไม่เผ็ดใช่ไหมคะ
นะครับ ใส่พริกไทยขาวนะครับเพิ่มความเผ็ดร้อนเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องขอ ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ตราแม่ครัว
ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ โอเคตอนนี้ไก่ของเราได้แล้วนะครับ ก็จะให้ น้องพลอยนะครับมา
ค่ะ
ตักไก่ออกให้เชฟที มีน้ำตาลทรายนะครับ
อืม
ขอความหวานเล็กน้อยนะครับ
เป็นไงครับตีนไก่พอดีขนาดปากไหมครับ
อืมเห็นแบบนี้นี่ โอ้ยเคี้ยวกรุบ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 อื
อ่ะ
ม
แสดงว่าเธอชอบจริง อ่า
ใส่น้ำปลานะครับเล็กน้อย นะครับงาของเราใกล้ได้แล้วครับ ได้แล้วปิดไฟ
คั่วคั่วนานเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็สักพักหนึ่งได้ตอนนี้ก็คิดว่าน่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับสีได้แล้ว
โอ้แต่กลิ่นมันหอมดีครับเชฟ
พอพี่แซค
เลยค่ะ
ใส่ตักใส่ถ้วยทีก็ได้ครับตอนนี้ใกล้จะประกอบร่างแล้วนะครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อแค่เทงาก็ต้องมีผู้ช่วยนะเนี่ย
<laughs> ใส่เกลือลงไปด้วยเหรอคะอืม
ครับให้มีรสชาติเค็มเล็กน้อยนะครับ ซอสก็จะมีความเข้มข้นอยู่แล้ว
อืม
โอ้โห
ลองกระดกหน่อยไหม
ลองไหมครับ
<laughs> ลงจนร่วงไปหมดเลยนะคะ
อ่ะลองไหมลองไหมลองไหมลอง
เดี๋ยว
ลองร้อนลองร้อน
ให้ดีก็เชฟลองก่อน
โหหนักเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็ได้ดูถ้ารู้จังหวะก็ได้นะครับ
ได้นะเนี่ย อ่า
โอเค ก็อย่างนี้ครับผลักไม่เป็นไรครับผลักไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
พอดีกว่าค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดึงกลับ
<laughs> อ่า
อ๋ อ
ดึงกลับผลักไปข้างหน้าแล้วก็ดึงกลับ
อ่า
เบาๆ
อ่าแล้วก็เอาซอส
อืม
ใส่เลยนะครับ ที่ผัดอย่างเข้มข้นเลย
ช้อนขึ้นก็ได้ครับลงข้างล่างแล้วก็ขึ้นนั่นแหละครับ
ช้อนคือ อย่างเงี้ยค่ะอ๋อ
ใส่ชามหินเลย นะครับชามหินเกาหลี
อ
อ๋อ
ื ม
ได้ feel เกาหลีจริงๆค่ะ
นี่นะ
ว้า
คนคลั่งไคล้เกาหลียืนยันแล้วว่าได้
ว
feel แล้ว
ยังขาดชีส
อ่า
อ่าชีสเยิ้มยังขาดชีสเยิ้ม
อืมใช่ โอเค
เธอจ้องเลยนะอะไรมันหายไปไม่ได้เลยนะครับเชฟ
ครับ
นี่แหละแล้วมันจะอร่อยที่สุดก็ต้องชีสที่พี่ขูดนี่แหละ
โอ
มันอ้ร่อยที่สุดตรงนี้
ต้องยกความดีความชอบให้การคูณของพี่แซคค่ะ
อ่า การขูดยกเว้นยกให้การขูดของพี่มันเลยทำให้อร่อยอืม
ผมใส่น้ำมันงาเลยนะครับ
อ๋อ
เติมน้ำมันงาเข้าไปอีก
ให้มีกลิ่นหอม
อ่า
นะครับ ส่วนพริกกับต้นหอมเราจะมาโรยทีหลัง
ค่ะ
อ่า
แล้วก็งาครับ
แล้วถ้าชอบชีสมากๆใส่ชีสเข้าไปอีกได้ไหมครับ
ได้
อ
ได้เลยนะครับ
ครับ
ืม
ว้าว อ่า
พี่แท็กชอบชีสเยอะเหรอครับ
ชอบเยอะๆชอบมันเยิ้มๆเอาแต่มันเมนูพิชิตฝันของน้องพลอยอะเชฟ
อ่า
ผมก็ว่างั้นนะ
อืม
<laughs> นั่นน่ะสินะอ๋อมายุ่งอะไรเขาเนี่ยฮะ
พี่
พลอย ไม่น่าเลย
นะครับตอนนี้เราก็จะใส่เข้าเตาอบใช้ไฟบน
อ่า ครับ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
อืม อ่า
แล้วแบบนี้นี่อบกี่นาทีอะคะเชฟ
จริงๆแค่ชีสเยิ้มก็ใช้ได้แล้วครับเพราะว่าไก่เนี่ยสุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะได้เห็นตีนไก่เผ็ดเกาหลีกับชีสเยิ้ม
ก็จบไปแล้วนะครับกับขั้นตอนการทำตีนไก่เผ็ดเกาหลี ที่เมื่อสักครู่นี้เชฟเอียนก็ละเลงอัดชีสไปแน่นๆเต็มๆ แล้วก็นำเข้าเตาอบตอนนี้ก็รอเพียงให้ชีสละลายเท่านั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาลุ้นหน้าตาของเขากันต่อในช่วงหน้า สักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ซึ่งตอนนี้เรามาลุ้นกันเลยว่าทันทีที่พลอยวรางคนางเห็นชีสที่เยิ้มออกมาจากเตาอบ เธอจะออกอาการอย่างไร รวมถึงหน้าตาของจานนี้จะว้าวแบบเกาหลีเกาหลีแค่ไหนไปลุ้นกันเลยครับ
นะครับตอนนี้ชีสของเราน่าจะเยิ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้าวหน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ย
โหตื่นเต้นเลยค่ะพี่
อ่า อ่า
ว้า วโห
โอ
นะค้รับเราก็จะโรย นะครับ
นั่น
พริก
มีเขียวๆเข้าไปอีกนะ
ครับ
อืม
หอมนะครับไปข้างๆต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ
อืม อ่า
อันนี้ก็จะเป็นตีนไก่เผ็ดเกาหลีชีสเยิ้มให้กับน้องพลอยครับ
เมนูพิชิตฝันของพลอยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือตีนไก่ธรรมดาธรรมดาที่ถูกรังสรรค์ create เป็นอาหารเกาหลี top ด้วยชีสเยิ้มๆตีนไก่ที่นำไปต้มให้นุ่มกำลังดี และนำมาคลุกเคล้ากับโคชูจัง หรือซอสพริกเกาหลี พร้อมกับเครื่องปรุงต่างๆ โรยด้วยงาขาวที่คั่วจนพองฟู ดูสีสันสิครับ น่ากินจริงๆ ซึ่งจานนี้จะพิชิตฝันติ่งเกาหลีตัวแม่ได้หรือไม่ไปรุ้นพร้อมกันเลยครับ
เชิญน้องพลอยเลยครับ
อืม
ชิมได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ขออนุญาต
แต่เชฟเอียน
ตักก่อนนะคะ
ว้า
อุ้ย
ว
อื
โอ้มันเยิ้มอย่างนี้เลยนะ
ชีสเยอะมากๆเลยค่ะพี่โอ้โห
ม
โอ้ขอ
เชฟเอียนบอกว่า
อนุญาตใช้มือแล้วกันนะคะ
ให้
ได้
ไม่
ถึงเครื่อง
เลยครับ
ช้อนส้อมนี่คือไม่จุใจ
อืม
เพราะเธอจะแทะแบบสวยนะ แหมแต่ดูท่าทางเธอนะแบบว่าเหมือนแบบ
โอ้โห เหมือนรีบ
ใจมันไปก่อนแล้วอ่ะ
รีบ
ใจมันไปก่อนแล้วอยากจะชิมทันที
โอ้โห
โอ้โหคนมันชอบนี่เนาะ
ชีส ค่ะ
ไม่รอแล้วนะ
ไม่ร้อนค่ะ เป็นนางเอกได้ไหมคะนางเอกซีรีส์เกาหลี
อ่า
<laughs> อร่อยค่ะคือเข้มข้นมากเลยซอส
อ่า
อืมใช่ไหมครับ
อ่
ใช่ค่ะ
อื
า
ม
ไม่เผ็ดมาก
อื
แล้ว
อ่า
ม
ก็นุ่มค่ะเหมือนละลายในปากเลย
อืม อื
อ่า
จริงๆชอบค่ะ
ม
อืม
ยังไงคะพี่แท็ก
อ่า อ่า
กรุบกรุบ
ดูดิ
อืม
มีคอลลาเจนเหมือนที่เชฟบอก
อ
อ่า
ื
ดูดิ
ม
โวยวายตอนต้นรายการนะแล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ซุปเปอร์ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เป็นไง
โหถือว่าสานฝันจริงๆค่ะอยากมา
อืม
อืม
ทำเนี่ยก็คือ เหมือนที่ใจคิดไว้เลย
อ่
อืม
แล้วพลอยบอกว่าพลอยเนี่ยจะไปทำต่อที่บ้านด้วยก็จะไปเอาสูตรนี่แหละค่ะ
า อ่า
ดูสูตรย้อนหลังอะไรย้อนหลังก็จะไปทำเองด้วยค่ะ
อื ม
อ่า
ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณพี่แซมแล้วก็เชฟเอียนันะคะที่ให้พลอยเนี่ยได้สานฝันและที่สำคัญเนี่ย
คร บ ครับ
กินแล้วสวยเหมือนนางเอกซีรี่ส์เกาหลีค่ะ
อื ม
<laughs>
นี่คือเรื่องสำคัญของเธอ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะตกลงว่าโอปป้าเอียนเนี่ยทำให้แบบว่า
อืม
เหมือนต้นตำรับเลยนะ
โอ้โหเหมือนเลยค่ะเหมือนหนูบินไปกินที่เกาหลีเลย
น่า
ใช่ค่ะสลังเฮนะคะสลังเฮค่ะ
สลับ <laughs>
และหน้าเด็กนะคะพี่แซ
อันน่ะ
ค
เชฟเอียนครับ
ครับ
ผมว่าน้องพลอยเนี่ยดูเมื่อสักครู่อาจจะจำไม่ค่อยได้ทั้งหมด
จำไม่ได้หรอกครับผมถ้างั้นนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน Facebook Fanpage ของ The Big Kitchen นะครับผมหลังจากจบรายการเนี่ยเราจะขึ้นสู่วิธีทำนะครับว่าทำยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พออยากเห็นภาพเคลื่อนไหวนี่เลยครับ
ครับก็ไปดูที่ YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกนะครับทันทีที่จบรายการก็จะมีคลิปให้คุณผู้ชมดูย้อนหลังเห็นทุกขั้นตอนเห็นทุกอย่างจำได้ไหมกองนี้น้องพลอยก็ทำยังไง
อืม อื
เธอภูมิใจมากแต่เชฟเอียนไม่ใช้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช้ครับใช้ครับเราไม่ทิ้งอาหารเลย
นะ อ๋อ ก่อนที่น้องพลอยจะได้ แทะด้วยทรงสวยไปกว่านี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากน้องๆนะครับเกี่ยวกับโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น6ครับเป็นโครงการสำหรับเยาวชนคนมีความฝันนะครับเพื่อค้นหาสุดยอดเยาวชนไทยคนเก่งเข้าสู่วงการบันเทิงภายใต้สโลแกนพัฒนาเยาวชนสร้างคนคุณภาพห่างไกลการพนันสู่โลกอนาคตชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า1ล้านบาทครับขอเชิญน้องๆเยาวชนนะครับอายุ
อืม อืม
13-18 ปีที่สนใจสามารถส่งคลิปแสดงความสามารถพิเศษและก็แนะนำตัวมาด้วยนะครับสมัครได้ที่ www.kidsai.com ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 สิงหาคมนี้เลยนะครับ
อืม
อื
โครงการของเด็กๆเนาะ
ม ค่ะ
เราช่วยกันสนับสนุนเด็กๆนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนอย่างวันนี้นะเชฟเอียนก็ได้สานฝันน้องพลอย
อืม
นะครับได้ทานอาหารเหมือนบินไปเกาหลี
ใช่เลยค่ะฟินเลยวันนี้
อยากจะฝากอะไรให้เชฟของเราคนนี้ไหมครับ
ก็ขอบคุณเชฟเอียนอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณพี่แซคนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คะที่ได้ให้พลอยเนี่ยไม่มีโอกาสมาสานฝันในการทำเมนูในครั้งนี้
ขอบคุณครับ
บอกได้คำเดียวค่ะสรังเฮโยค่ะทุกคนเย้
นะ
เธอน่ารักมากครับนี่คือความน่ารักแล้วก็ความสนุกสนานที่น้องพลอยมีให้กับรายการ The Big Kitchen นะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในวันเสาร์หน้าบ่าย 2:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้วันนี้เรา 3 คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
มา
นะคะ
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
เป็นไงบ้างคะกับเมนูตีนไก่เผ็ดเกาหลีชีสเยิ้มหรือว่าถ้าดูเมนูอื่นๆเนี่ยทุกคนต้องกด Subscribe ที่สถานีรักโลกนะคะ กดเลยกดเลย